สงกรานต์ถนนสีลมแยกศาลาแดงท่านผู้ชม ถนนสีลมปิดแล้วปิดแล้วรถไฟก็วิ่งเลย ดู โอ้โห เพื่อนๆบอกว่าคนเยอะมากๆท่านผู้ชม ขายของกันสนั่นหวั่นไหวน้ำเปล่าเนี่ยขายดีมากๆท่านผู้ชมดูเป็นถังเป็นถังเลย ดู ถนนสีลมท่านผู้ชม ถนนสีลมมาแล้วถนนสีลมมาแล้วแยกศาลาแดงเด้อท่านผู้ชมเด้อ โอ้โห สุดยอดมากๆเนี่ยจะเป็นคนเดินท่านผู้ชม คนเดินคนเดิน มาตรงนี้มาตรงนี้ ตรงนี้จะเป็นแยก ไทยญี่ปุ่นเนาะ เนี่ยไทยญี่ปุ่นไทยญี่ปุ่น โอ้สุดยอด สะพานไทยญี่ปุ่นแยกศาลาแดง โอ้โหขายของกันสนั่นหวั่นไหวเลยปืนฉีดน้ำท่านผู้ชมปืนฉีดน้ำ สุดยอดมากๆอันนี้เขยภูไทอยู่บนสะพานลอยเด้อพลังโคเจ๋งๆเลยนะ โอ้โห จัดหนักจัดเต็มมื้อนี้เป็นวันเสาร์วันที่12 เมษายน 2568เด้อท่านผู้ชมเด้อเนี่ย โอ้ดู คนอยู่บนสะพานลอยก็เยอะมากๆก็หลายอีหลีเด้อท่านผู้ชม เดี๋ยวจะพาย่างพาเดินพาชมไปเรื่อยๆ โอ้โหแน่นมากๆแน่นจริงๆ โอ้โหพรุ่งนี้น่าจะเยอะขนาดวันนี้เป็นวันที่12นะ คนยังเยอะ จัดหนักจัดเต็ม ไปเลย คนเยอะมากๆแน่นมากๆมาดูเลนนี้ต่อ เลนนี้เลนนี้ โอ้โหฝรั่งต่างชาติทั้งเต้นทั้งเต้นทั้งเล่นกัน โอ้โห สุดยอดมากๆคนเยอะมากๆแน่นมากๆ ถนนสีลมแยกศาลาแดงเด้อท่านผู้ชมเด้อ โอ้โห เนี่ยดู เขาเล่นกันแบบนี้เลย อันนี้จะเป็นมุมสูงนะ ฝั่งตรงข้ามนั้นก็จะเป็นสวนลุมพินีเด้อท่านผู้ชมเด้อ ก็จะดูไปก่อนดูไปก่อน คนเริ่มทยอยมาเยอะมากๆ อันนี้จะเป็นบนสะพานลอยเด้อท่านผู้ชม ก็จะมีคนเดินกัน สนั่นหวั่นไหวเนาะ เดี๋ยวจะพาไปดูเขาเต้นก่อน โอ้หนึ่งนี่เห็นแล้วนะ <laughs> บ่าวไทยคาเลาะ ไหนเขาเต้นตรงไหน ไม่ถูกจุดนี่ว่า ดูเขาเต้นเขาเต้น แต่มันตรงจุดก่อน อ้าวดู เห็นไหมท่านผู้ชมเห็นไหม สงกรานต์ประเทศไทยเนี่ย ยิ่งใหญ่กว่าอยู่ลาวเด้อท่านผู้ชมเลย โอ้โห อยู่บนสะพานลอยก็แน่นมากๆดูสาวๆเอามาดูฝั่งนี้มาดูฝั่งนี้ ฝั่งนี้ก็เยอะเหมือนกัน โอ้โห เอากันแบบนี้เลย บางคนก็ไม่ใส่เสื้อเนาะก็เล่นได้สบายเด้อท่านผู้ชม ก็ดูไปก่อนดูไปก่อน ฝรั่งก็ยังพาลูกมาเที่ยวนะ ก็จะมีคนเต้นด้วยท่านผู้ชม วันนี้เป็นวันที่ 12 วันเสาร์นะท่านผู้ชมเนอะ คนเยอะมากๆ ไปต่อไปต่อ โอ้โห เขยภูไทบอกว่าน้ำเปล่ากับปืนฉีดน้ำขายดีมากๆท่านผู้ชม บอกได้เลยว่าขายดีมากๆน้ำเปล่า ก็จะดูไปมุมสูงเนาะ อยู่ข้างล่างไม่ได้เปียกโทรศัพท์เขยภูไทบริการน้ำเด้อท่านผู้ชม ตรงนี้ก็โอ้โห เอากันเลย เอากันเลย อันนี้อยู่ประเทศไทย ถนนสีลม ไปกันต่อ ไปกันต่อ โอ้มีหว่องตรวจด้วยท่านผู้ชม ตรวจเนี่ยตรงนี้จะเป็นตรงตรวจความปลอดภัยสแกน นะ เป็นหม่องสแกนเด้อท่านผู้ชมเด้อเข้าไปจุดใหญ่มากๆตรงนี้คือจุดใหญ่มากๆเข้าไปจุดใหญ่เล่นใหญ่ จัดใหญ่จัดเต็มอยู่ตรงนี้ท่านผู้ชม นี่ก็จะเป็นซอยเล็กซอยน้อย จุดตรวจ กลั่นกรอง ดู เขยภูไทฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคอมเมนต์ติชมได้ท่านผู้ชมคลิปนี้เขยภูไทขอจบแค่นี้ก่อน พบกันคลิปหน้าขอบคุณครับ